3 นาทีฝนหลวงความชื้นจากน้ำครับความน้ำแข็งที่ท่านบุรีความชื้นให้เกิดกระแสลมพัดพาความชื้นเข้ารวมกับเมฆฝนเมฆจะทำยามทำความชื้นมาสมัครความเย็น จะเกิดฝนรอลมทะเล คลองชลประทานแม่น้ำ หลัก10สายปิงวังยมน่านป่าสักเจ้าพระยาโขงชีมูลแม่น้ำโคราชแม่น้ำปราจีน แม่น้ำบางปะกงแม่น้ำระยอง แม่น้ำ ประแสแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำตานี 10-11 เส้นถ้าสร้างคลองชลประทานสลับกันไปเส้นละ250กิโลเมตร 20 เส้น ส่งได้ 60 จังหวัด คือ 50 ถึงตัวอำเภอเมืองอีก 100 ถึงตัวอำเภอเมืองอีก 50 ถึงอีกตัวอำเภอเมือง 200 250 5,000 กิโลเมตร ค่าเวนคืนที่ดินหน้า 40 วา 1 ไร่ไปได้ 400 ตารางวา 10 วา 20 เมตร นั้น 1 กิโลเมตรใช้ 50 ไร่ ราคา 25 ล้านบาท 5,000 กิโลเมตรใช้ 125,000 ล้านบาท ราคาวัสดุสร้างถนนสองฝั่งกิโลเมตรละ 20 ล้าน 5,000 กิโลเมตรคือ 100,000 ล้านบาทสองฝั่ง 200,000 ล้านบาทเป็น 325,000 ล้านบาท ค่าเครื่องจักรกล กิโลเมตรละ 4 ล้านบาท 5,000 กิโลเมตรคือ 20,000 ล้านบาท เป็น 345,000 ล้านบาท ราคาน้ำมัน อีกประมาณครึ่งหนึ่งของค่าเช่าเครื่องจักรกล ประมาณกิโลเมตรละ 2 ล้านบาท 5,000 กิโลเมตรก็ 10,000 ล้านบาท เป็น 350,000 ประมาณนั้น เครื่องจักรกล 1 ชุดมี 16 ตัวทำงานได้ปีละ 10 กิโลเมตร 2 ปีครึ่ง 250 กิโลเมตร 100 ชุด 2,500 กิโลเมตร นั้น 200 ชุด 5,000 กิโลเมตร มีรถปาดหน้าดินส่งให้รถแมคโคร รถแมคโครตักให้รถบรรทุก รถบรรทุกฝั่งละ 3 คันเดินแล้วไปแล้วอ้อมกลับมาเทขึ้นเนินลงมาเทส่งให้รถปาดหน้าดินอีกครั้งหนึ่งแล้วรถอัดรถ เทคอนกรีตเทรถเลือด รถโม่ ยางมะตอยเทแล้วอัด ทำถนน หน้า 20 ฟุตลึก 3 เมตรหน้า 20 เมตรได้พื้นที่ 10